เคยมีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันครับว่าเวลาผมออกหมัดเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้เหมือนกับออกวงกว้างอะไรมากแค่จิ้มไปนิดเดียวแต่ก็มีพลังทำลายประมาณหนึ่งสามารถน็อกคู่ต่อสู้ลงไปได้ครับเวลาที่เราออกหมัดเนี่ยบางทีเราชอบสนใจที่ concentric คือจังหวะที่เราง้างแล้วงัดไปข้างหน้าครับแต่ว่าไอ้จังหวะตอนจบเนี่ยเห็นไหมจังหวะที่เราเกร็งตอนท้ายเนี่ยที่เป็นจังหวะ isometric หรือว่าเกร็งค้างก็สำคัญเหมือนกันเหมือนกับหมัดหนึ่งนิ้วของบรูซลีครับระยะแค่นี้แต่ว่าพอมันมีการเกร็งค้างตอนท้าย ปักออกไปไอ้ตัวนี้คือตัวที่ต้องโฟกัสด้วยในการออกแรงเหมือนกัน ซึ่งก็มีวิธีฝึกง่ายๆครับ ใช้เป็นตอนจบของการฝึกซ้อมเป็นตัว finishing ก็ได้ก็คือ ถือดัมเบลที่น้ำหนักไม่เยอะมากเนี่ยครับสักแบบไม่เกิน 1 กิโลแล้วก็เกร็งค้างเอาไว้ในท่าที่เหมือนท่าจบของการออกหมัด ยื่นแขนไปด้านหน้าข้อศอกตึง จะบิดหงายบิดคว่ำบ้างก็ได้ครับ เพราะว่านิ่งๆบางทีก็เมื่อยก็เหนื่อย แล้วก็การที่เราบิดหมัดหงายคว่ำเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อไหล่ของเราทำงานมากขึ้น อย่างเงี้ยเราก็จะชินกับการที่ต้องเกร็งค้างในจังหวะที่เราต่อยหมัดไปจนสุด ซึ่งในจังหวะที่เราต่อยหมัดสุดนะครับนึกภาพรถเวลารถวิ่งมาชนใครสักคนใช่ไหมถ้าวิ่งชนยาวๆทะลุไปคนก็ลอยติดรถ แต่ถ้ารถเบรกเอียดปั้งก็จะเกิดแรงกระแทกเกิดขึ้น แล้วพอเกร็งไปสักแบบเกิน1ถึง2ถึง3นาที ผมว่าตีไว้3นาทีต่อรอบครับ มันจะเหนื่อยแล้วก็บังคับให้เราต้องใช้กล้ามเนื้อทุกมัดในร่างกายมาช่วยเกร็งครับอาจจะมีการขยับไหล่ยืดไหล่เล็กน้อยเป็นการยืดระยะในการออกหมัดเล็กน้อย ดังนั้นครับอย่าไปโฟกัสที่การง้างและงัดจากต้นแรงอย่างเดียวครับไอตอนจบการส่งแรงที่ปลายแรงก็สำคัญเช่นกันไปลองฝึกดูฮะ